ผ้าเจ้านั่นให้เฝ้ามาโมทนานำอ้ายแน่เป็นหยังน้องหลาสิได้บุญนำกัน
โอ้ยอ่อนซ่อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านหนองใหญ่หลายเพิ่นมาสืบหาน้ำตินบาลสุธาสี
เออ
ไอตินบาลก็ได้เงินบาทหนึ่งวัดตี
แม่นแล้วน้องหลาเอ้ย
บาทให้สุธาสีนี่ซอกในเฮือนในซ่านของสุธาสีมงกอนเด้อว่าสุธาสีสิได้อันใดไปทาน
เอาศอกเบิงน้องหลาศอกเบิง
โอ้ยอตินาบานเอ้ยซอกไปซอกมาซอกมาซอกไปซอกมองหันละก็ซอกมองนี่ได้อันเดียวบัดนี้อตินาบาน
แม่นเจ้าได้หยังแม่นเจ้าพ่อหยังละสุธาสี
ได้เข็มขี่เมียงดวงเดียวกะยังว่า
เข็มขี้เมียงขี้สนิมเนี่ย
จ้า
โอ้ยเข็มเจ้าจะไม่ขี้ไล่แท้
อืม กะยังว่าน่ะตัวน้อยจิต
นี่ตีนแนวสิไปท่านน้ำพอเศรษฐีฮะนะ
มีเข็มดวงเดียวนี่แล้วสิไปท่านน้ำพอเศรษฐีสัตว์ว่าคนถูกคนยากนอสิหาซื้อใส่เงินกับบ่มี
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกหล่าเอ้ยพี่ว่าดีละดีแล้วสุธาสีตั้งใจต่อบ่ไม่เว้าคัดข้อเอออน้ำไฟน้ำไฟอายสิผ้าใหญ่ด่วนพลัน
จ้า
ผ้ากันยับเข่าไก่ไปจ่าต่อทานเศรษฐี
พอเศรษฐีเอ้ย
ว่าจังไดน้อ
แม่นเฮ็ดหยังอยู่อีพ่อเอ้ย
กำลังเตรียมนี่ล่ะกองบุญกฐินมื้อนี้กับมื้องานแล้วนี่ล่ะ
โอ้มืองานพอดีว่าตีพอคือว่าจังสี่เด้พอ
ว่าจังได
พวกลูกทั้งสองนี่ว่าสิมาขอโมทนานำแต่งกฐินดอมด้วย
โอ้
เพื่ออำนวยผลภายหน้าเลยมาขอแปลงหน้าว่าน้ำพอสิได้บ่นอ
ได้อยู่ดอกคำเอ้ย
มีแนวใดแล้วพอยังบ่ท่านครบเครื่องสิขอคำรับเอา
เอ
โอ้สิขอคำรับเอาหัวตี
แม่นมีแนวใดมันบ่ท่านครบ
บาท
ว่าแม่นเครื่องบริอัฐบริขารมีพร้อมบริวารครบทุกอย่าง
อืม
ล้วนแต่ของมีราคาเกินปัญญาพวกหมู่เจ้าสิหาซื้อเครื่องกฐิน
จ้า
ขั้นยินดีประสงค์สั่งทางกุศลพอบวา
จ้า
บ่ได้เงินตาสาธุการนบนอบนิ้วก็ได้ดอกตินบานสุธาสีคงสิบ่มีหยังขาดดอกคำเอ้ย
โอ้คุณพ่อเอ๋ยตั้งใจมาท่านแล้วเสียเอาคืนกับผิดคำกล่าว
เออ
เป็นสัทธาหัวเตาเพิ่นว่าใจบ่แน่บุญสีเสียมบ่เกิดผลเน ตักกะวนแน่แล้วอย่าหวงแหนฉีตนีขอให้นางสุธาสีได้ท่านเข็มเดี่ยมหน่อยเพื่อยีบดนแซวจีวรนี่เป็นหยัง
โอ
บาทก้ฐินมีไปอีพอ
มีแล้ว
ใส่ละบาท
นี่ในบาทนี่
บาทสมาหน่วยงามถ้าบาทขาบาทกะงาม
ก็จังว่า งามไปเบิดสุยางอ่ะล่ะ
ผ่าไตมีแล้วไป
พุทธเออยู่สูงสูงพุทธ
สัพปทนมีแล้วไป
อยู่ทางปุ่นก็มีแล้ว
ตลปัดมิละไป
ตลปัดอยู่ไสล่ะฮะ
อันนั้นมิละไปอันนั้น
อันใดอันนั้น
อันบักกกลกแหม
อันใดโกกโลก
อันในแนวกองน้ำบักกกลกนะ
โอ้ธรรมกโรก
โอ้ตีคนธรรมกะโลกตี
เออธรรมกโรกธรรมกโรก
โอ้จักเหลวสุธาสีกับบ่ได้บวชจักเทียกับบ่โอ้เขาเอิ้นธรรมกะโลกดอกว่าตี
เออหันเดอยู่ในหันเด
โอ้
มีเบิดตัวอย่าง
เขาบ่ได้เอิ้นมากระทกโลกตัว
เออก็สิบ่ได้เอิ้นกระทกโลกดอกตี
บ่
โอ้เขาเอิ้นธรรมกะโลกติพอ
แมน
เอาละพอเอ้ยสุธาสีก็มีเข็มดวงเดียวนี่แหละสิมาท่านรวมไอตินาบาลเพิ่นก็มีเงินบาทหนึ่ง
โอ้มีเงินบาทหนึ่ง
ให้อีพอตรวจดูบริวารของพอเบิงอันไหนบ่ท่านครบอันไหนขาดละพอ
เอาพอสิตรวจเบิ่งนะคำเด้อ
ตรวจเบิงเด้อพอเด้อ
บัดนี้ นะพอได้ฟังนางเว้าสุธาสีแถลงกล่าว สิริธรรมโออาวว่าตัวเราบ่น่าเสือลืมได้กับกองเข็มเด่นน้อม
ฮะลืมหยังก็พอ
ปฏิโทลูกหล่าเอ้ยพอลืมได้กับเข็ม
โอ
โอ้
้
ย
ยพ่อดีนะตัวอาจินบาลบัดเนี่ย
พอดีเลย เออ
ใส่สุธาสีจะว่าจะได้หยังก่อ
นี่เข็มพอเหน็บใส่กระดาษไว้นี่ย่านมันหาย
ใส่เอามาเบิ่งก่อนนะ
นี่นี่นี่เอาพอเข็ม
ปาดดำกระดำพอดึกเข็มแม่
เอา ก็คนถูกคนยากเนาะพอกะสิฝนให้มันเหลี่ยมอยู่ละพอ
โอ้ ฝนแล้วเหลี่ยมเกินได้ขาวภาพภาพวะดี
จ้า
โอ้ยังขาดได้สันตัวกัน
เอาพอดีเดี๋ยวต้องเงิน
ได้ก็บ่ยากผมได้เงินบาทหนึ่งนี่ขอดห่อผ้าไว้คือกันยันหลุดเสียนี่เสียวไปซื้อได้ไหมพอ
โอ้เจ้าไปขายผ้าได้อันวะตี
ได้เงินบาทหนึ่งมาเสียวมาซื้อได้ให้อีพอนี่พอดีแล้วนี่
โอ้ได้ทั้งได้ได้ทั้งเข็มบัดนี้ยายเอ้ยครบแล้วเคียงกฐินข่อยบัด
เอาตรวจเบิ่งอีกพอบัดหามีแนวขาดพอตรวจเบิ่ง
เออเกือบบ่เต็มนอนนี่ นะกฐินขันนิดเก่า ขันท่าสีเบาเบากฐินเฮานั้นต้องซ้อมผลสิได้บ่ลาย สำหรับเงินและได้เป็นของนมตินบาลโมทนาทำทานความกองกฐินด้วย นะเป็นคนจนคนรวยมีศรัทธาทำได้ตามใจผู้สิแต่งนะแดงก็ต้องหวานแดงบ่หอนเดินวาดแหลมให้มันเปื่อนเปลี่ยนไปดินน้ ม อุยเดน้องผู้ใดทำผู้นั้นใด ยังแน่วแน่บ่แปมพันลูกคำเอ้ยบ่อาจทำแทนกันกันแบ่งปันไก่จนทางนะสามตาบอดคำทางกันบ่เรียนกำบ่รู้ขันบ่ดูกำบ่เจ็บ ขันบ่หูเจ็บแจ้งมีจันนูเหตุผลเด่นน้อมอุยเด น้องเพียรศึกษาสอกคนจนเห็นงาเห็นแนงนะจนเห็นสมเห็นแสงจังแต่งตามน้ำด้วย นะได้มาเสียเชิงมวยแพ้เกมของเด็กน้อยก็ยังดีเขาแก่ซอยดีกว่านั่งรอคอยให้เกิดความพลาดพังเสียหน้าหมู่ลูกหลานเด่นน้อมอุยเดน้อมสุตาสีกันบ่มาจาตานขอท่านความคงเสียผล นะเกิดมาโดนจนหัวขาวเท่าแก่ไว้ปัญญาตูมนะถูกโนสอนแมวเป่างูป่าสอนงูเห่า นกจิกสอนนกเจ้าเต่ามาสอนหมูสร้างให้เดินใหญ่ย่างตามนะปูปลาสอนแม่น้ำคือน้อยหนุ่มมาสอนเฮา เขามาขอทำทานจังหูแนวมันบกพองนะถ้าทั้งสองคนใส่ได้มาวอนเบาอ่อนบ่มีแง่บ่มีงอนสิท่านเข้มและได้พอได้ร่วมความบุญเด่นน้อม อุยเด น้องได้มาขอความหนตบแต่งแปลงกฐินเฮาก็ยินดีรับบอดในแนงกันยันเยย นะเฮาบ่เคยยำนาว่าท่าสีท่าสาว่าบุญน้อยต้อยตาม ใจประสงค์ท่านนำบ่ว่ามากและน้อยกฎหมายห้ามกำบ่มี นะลูกห้ามเอ้ยโอ้ยก่อนสิทานในครั้งนี้พากันนึกอธิษฐานเอาเดิม เพื่อกุศลผลทานได้ซอยโซไปภายนามปรารถนาทอนแนวใดดีเจ้าว่าญาติโยมบ้านหนองใหญ่นี่ละเด้อปรารถนาเทื่อนี้ ให้สมดาม นะดังมานุ ดังมาโนม ดังมา โนม โนมโน โนม โนม ขันนั่งท่าสีบจาตานขอทำท่านห่วมคงสิยุงกัดใหญ่ บ่มีเข็มและได้ไปหยิบดนเซวจีวร พระสาธุเด้อผู้ท่านหมอนท่านมุงอาสนะศาสตร์เสือทั้งผู้มาซอยเหลือเห็ดขนมข้าวต้มหุงข้าวอมแกงผู้มีแห้งตักน้ำหาฟื้นพร้อมพาเห็ดปลาล่ำซอยเอบุญสิได้มากหลายพวกมาเห็ดตาดมาซอยเอทั้งหมูสเวตชัดจัดว่าบุญมหาศาลซอยกันกุศลล้นตินบานสุธาสีข้าวนั่นก็คือกันเพิ่นบา ออกมาจากปากเบาให้โยมเท่าได้รับฟัง
เป็นจังใดเพิ่นให้เจ้าท่านแล้วเด้บัดเนี่ย
เพิ่นให้เฮาทานนำแล้ว
แม่น
คันเพิ่นให้เฮาทานนำจังสี่บัดนี้ไอ้สิปรารถนาอธิษฐานทานได้สุธาสีบัดเนี่ย
โอ้ปรารถนาติอีพอเฮ็ดบุญนี่ก็ได้
โอ้เฮ็ดบุญต้องปรารถนาตัวคำเอ้ย
โอ้อธิษฐานในจิตในใจ
แม่น
อธิษฐานออกเสียงบ่พอ
ออกเสียงก็แห่งดีคำเอ้ย
โอ้อธิษฐานออกเสียงก็ดีอธิษฐานบ่ออกเสียงก็ได้
แม่น
เนี่ยอธิษฐานในใจผู้อื่นจะได้ยินนำติสัน
ได้ยิน
ผู้ใดได้ยิน
เทวดาฟ้าดินพุทธเดชเนาะ
โอ
ได้ยินนำเบิดคำเอ้ย
้ โอ้เป็นจังซาน
แม่น
เอาล่ะไอตินบาลเจ้าสิอธิษฐานในใจหรือสิอธิษฐานออกปาก
ไอ้ก็ว่าสิอธิษฐานออกปากให้เจ้าให้ไอ้อธิษฐานจังใดคัน
เอาก็เรียกเจ้าเจ้าละเนาะ
เอาเจ้าสันไอ้ก็สิอธิษฐานออกปากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านน้องใหญ่เพิ่นอธิษฐานนำ
อธิษฐาน อธิษฐานในใจก็วางสิ
ว่าจะได้
อืม
<laughs>
มาเฮ็ดคือ
เจ้าก็เฮ็ดไปเนาะสุธาสีเนาะ
เอาอธิษฐานในใจเนาะ
<laughs> เอา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ยังอยู่นี่ก็อธิษฐานออกปากเด้อแม่เด้ออย่าอธิษฐานในใจเด้เอออธิษฐานในใจนะมันสิเป็นเกือกเพิ่นว่า เอาอธิษฐานเบิ่งอธิษฐานเอ้ย
บัดนี้ ตินนะบานกะจังได้คุกเข่าปานมก่อน ย่อสองมือสั่นล้อนก่อนสิท่านเลียนหน่อย จังว่าสาธุ สาธุเดือ เดินเดินเดิน ถึงว่าไทยท่านหน่อยเงินบาทเดียวฉันได้ป้อนย้อนว่าทุกอยากให้แต่ใจตั้งแต่งบุญ เด่นน้อง แน่ บ่มีทุนจังสลาขายผ้าต้องปกปิดกายาด้วยใบไม้ตัวเปล่าชีวิตของผู้บ่าวทำให้สาวได้ย่อเย้ยบอกเคยพอจังแม่นกำเด่นน้อง แน่ อาศัยบุญซอยคำจังได้คมความละอายสาธุเด้อ เด้อ เทวดานาภาไลท่านพระอินทร์อยู่พรมฟ้า พร้อมทั้งเมขลาธรณีอสูรเจ้าจงบันดาลให้สู้ซอย ตินนาบานคนพ้อยฐานเงินเหรียญสื่อได้ถวายท่านหยิบผ้าไตรเด่นน้อง แน่ ธรณีนาไทยผู้คำแผ่นโลกามีศักดาฤทธิ์แข็งให้ส่องยันเนมด้วย ให้มุมสวยเข้านี่ให้ได้เป็นเศรษฐีให้มั่งมีเงินล้านด้วยผลของศีลผลของท่านภาวนาซอยโยให้สู้ขึ้นอยู่สบาย คุณพระรัตนตรัยพร้อมให้นำสู้ทุกเศร้าคำนามีทรัพย์สินเงินคำมีสมบัติมากล้นสัวดินฟ้าแตกสลาย แน่ ศาสตร์นี้นุ่งใบไม้ศาสตร์หน้าไม้นุ่งไม้คำทั้งงามโกกำมายี ตินนาบานปรารถนาเถือดนี้ สมด้วย ว่าดังหมายนั้นลาดนา ศรัทธา โยม นอนน สาธุเด้อ เงินบาทเดียวผู้ข้าได้ขาย